แต่ว่าจะขอเขาอย่างหนึ่งก็คือนะฮะเราเรายังเรายังทิ้งน้องไม่ได้อะครับ
อ๋ออันนี้ก็คืออันนี้คือประเด็นหลักถูกไหมครับ
ใช่ครับพี่อยากอยากทำอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
ทำอะไรกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
ค่อยว่าจ้ะโอเค
นั่นแหละประมาณนั้นอุ้ย
เขือเปล่าเลยเขือ
เอาเฮ้ยนี่ไม่ตอส
ตีเลยโต้
เฮ้ย
กระเป๋าสามแปดเจ็ด
สวัสดีครับน้องชายสาว
ผู้ชายสาวอะไร
สวัสดีครับพี่ชายใหญ่
สวัสดีครับน้าสวัสดีครับโทนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ชายใหญ่
รวมรวมทีมอเวนเจอร์เหรอ
โอ้โหครับน้าก็คุยเรื่องนี่แหละครับ
แต่เห็นได้ข่าวว่าออควีนจะแตกแล้วนะเองก็รอไปเซ้งต่อแก๊งเขาเลย
ต้องเสียงต่อเสียงต่อ
ใช่เหรอครับจะแตกจริงเหรอครับน้า
ใช่ใช่ใช่
ครับครับนะยังไม่แตกนะยังไม่แตกยังไม่แตกหนูแก้ข่าวยังไม่แตกยังไม่แตก
ผมเอาผมเอาคนนี้เลยนะเนี่ย
คนนี้คือใครอ่ะ
หมายถึงเขาแก๊งเหรอครับพี่
อ่าใช่ครับใช่ครับใช่ใช่
เดี๋ยวมึงเอาอะไรเนี่ย
นี่ไงครับคนเนี้ยเนี่ยเนี่ย
คนนี้เขาเขาคือใครเขาเป็นอะไร
ผมผมชอบเขาอีกแล้วอ่ะ
ชอบเขาอีกฮะ
ผมไม่ขายวะพี่
หมายหมาย
ทรงมียูจัดอ่ะอีกแล้วอ่ะเขือ
อีกแล้วจัดอ่ะ
ผม
อันนี้คนหนูหนูชื่ออะไรหนู
ซื้อยาหวาน
อะไรนะ
อะไรอะไร
เนี่ยครับ
อะไรอะไรเนี่ย
อะไรวะนะ
อะไรเนี่ยบทเขาอะไรเนี่ยให้โจต้องให้โจมาอีกใช่ไหม
ตอดคุณฟังนะนี่คือทางของพวกเรา
แอบชอบโจไม่พออีก
ไม่ใช่
ถ้าคิดจะทำแล้วอ่ะระวังตัวไว้หน่อยแต่อย่าหยุดเชื่อพี่
แมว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 
โอเคนะเออก็พวกกูเจ๊งเข่งกู FiveM กูฟอร์มได้คิง
เนี่ยครับเนี่ยคนเนี้ยชื่อซ้ำครับ
ทำทำไมชื่อเหมือนผู้ชายเลยวะ
อืมทำอ่ะ
ชื่อทำหนูชื่อทำเหรอ
เขาบอกเขาเขาอยากมีลูกอะครับนะแล้วผมต้องควรทำยังไงก่อนนะครับก่อนจะมีลูกมันอันในในเมืองมันทำได้ไหมครับ
ตบมือตบมือยินดีต้อนรับนะครับ
อ๋อครับ
ใช่ตบมือ
เขาอยากมี
เขาเขาเขาไม่พูดอะไรเลย
ฮัลโหล
ฮะ
ชื่ออะไรอะทำเหรอ
ไม่ใช่ครับ
หนูเหรอ
ใช่
หนูชื่อซัมเมอร์
อ้าวแล้วทำไมบอกไอ้ไอ้ตอสบอกชื่อทำ
ไม่ใช่ครับซัมครับเขาบอกเขา
ซัม
แบบว่าผมอยากเขาผมกับเขาบอกว่าอยากมีลูกด้วยกันนะครับในในเนี้ยมันต้องทำก่อนไหมครับนะหรือว่ามีได้เลยครับ
มันความจริงแล้วมันมีได้เลยนะเพราะว่าความสัมพันธ์ FiveM อ่ะมันไม่ต้องคลอดแต่มันขี้ออกมาได้เลย
แล้วมันไม่ต้องทำก่อนเหรอครับนะแบบ
โอ้ย
นั่นน่ะ
ในเนี้ยไม่ต้องทำแต่ข้างนอกอะต้องท
ำเขาจะข่มขืนหนูอะหนูยังไม่พร้อม
หนูคนจะข่มขืนอะเขาไม่ต้องรอให้หนูพร้อมหรอกนะ
ไม่เอาหนูกลัว
โอ้เสียงมึงกลัวจัดเลยดูตรงกลัวจัดเลย
ว่าไม่เขาเขาอยากบอกเขาอยากมีตัวเล็กอะครับ
อ๋อไอ้แวนพวกเราโดนเหรอ
อะ
โดนบ้างๆกันร้านอ่ะ
ตอนแรกโดนตอนแรกโดนตอนนี้ไม่รู้ว่าจะมาจะมาอีกเปล่าอ่ะ
ไอ้แต่มึงเจ้าถึงเวลามึงทักมาบอกพี่หน่อยดิ
เออ
โอเคน้องใจมากน้องครับ สวัสดีน้อง
พี่พี่ใช่คนที่อุ้มหนูใช่ไหม
ไม่ใช่นะพี่ไม่เคยอุ้มใคร พี่ฆ่าคนไม่เป็นน้อง
ใช่เหรอ
ใช่ฮะ
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อโจนาธาน
ไปดูบ้านอาพีส่งคนไปดูบ้านอาพีแล้วไปดูด้วยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าสมมติมันมีปัญหาเรื่องแบบมีโจรไปบุกบ้านอะป้องกันได้เต็มที่ไม่ต้องไม่ต้อง protect หลุดไป ส่งคนไป
ขอบคุณค่ะ
อ่าโทโทนี่ครับขอคุยอะไรหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้พี่
แป๊บนึงนะครับน้าขอ นี่มานี่มานี่
ว่าไงพี่ชายใหญ่
คืออืม พี่อะหาเงินครบแล้วนะ
ครับ
สี่ล้านห้า แต่ว่าคนเก่าของดูไว้เขาก็มาแล้วอ่ะ มันมันจะดูดีไหมอ่ะ มันจะดูโอเคไหม
จะดูโอเคไหมเหรอพี่ ไอ้คนเก่าก็คือไอ้โจเหรอเอ้ยไอ้โชปะ
แล้วก็อีกคนหนึ่งน่าจะประมาณสองคนมั้งใช่ปะรอก็กลับมา เวลา
อืม ผมไม่รู้ว่าดูโอเคไหมแต่สล็อตของพี่มันคือของพี่เจมอะคาเมลอนนะครับถ้าสมมติถ้าเขาไม่ไหวเขาก็เขาก็พี่ก็ พี่ก็เฮยเฉินก็พูดไปแล้วว่าพี่มาแทนอะ
คือ พี่อยากเอาแบบ อ่าพูดตรงๆเลยได้ไหมก็คือไอ้ไอ้ตรงเนี้ยพี่หาให้ได้แล้ว
ครับ
มันหาได้ถึงนานแล้วอะแต่ว่าแบบ คือไม่ได้แบบว่าไปยืมคนนู้นคนนี้มานะ
อ่าหาได้
เพื่ออยากจะเข้าอันนี้หาด้วยตัวเองคือ
ครับ
พี่นอนดึกมากทุกวันเนี้ย
ครับพี่
แล้วก็เล่นเช้า
ครับ เออตอนนี้ผมพูดถ้าผมถ้าผมพูดในมุมของผมเองนะพี่ มุมของผมที่สำหรับแก๊งก็คือ
ครับ
ตอนเนี้ย ของพี่อ่ะมันคืออย่างที่เฮยเฉินพูดตอนที่เฮยเฉินพูดไปแล้วอ่ะมันน้อยที่น้อยที่มันจะแบบว่าไม่ตรงอ่ะพี่เข้าใจไหม เฮยเฉินเขาพูดอะไรไปแล้วมันก็คือแบบนั้นอะ
เข้าใจครับโทนี่แต่ว่า คนเก่าเขาก็กลับมาพี่จะ
พี่เกรงใจดูไม่ดี
ใช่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 ครับ
เข้าใจครับพี่แต่ถ้าสมมติอ่ะแต่ถ้าสมมติอยู่ดีมีโอกาสให้พี่เข้าแล้วพี่จะไม่เข้าเหรอครับ
ก็ ถามว่าอยากเข้าไหมใจใจอ่ะอยากอยากเข้าไปเล่นครับ อยากเข้าไปลองทุกอย่างเลย
ครับ
เข้าประสบการณ์ครับ ใช่ แต่แต่ว่าอ่าเห็นถามเรื่องอันนั้นกับใครนะกับพี่เฮียหลงมั้งที่ไปเล่น training ด้วยกัน
ครับ
กับแวน เห็นอ่ะแล้วก็เห็นพี่โชว์กลับมา แล้วก็น่าจะมีอีกคนน่ะ
ครับ
ที่เขาก็กลับมาอีกคนหนึ่งอ่ะชื่ออะไรสักอย่างอ่ะจำไม่ได้
ใช่ว่าไอ้เหี้ย
ก็คือมันมันเลยสล็อตแล้วอ่ะมันก็มีแค่เจมส์ใช่ไหมครับ ที่จะออกแล้วเข้า พี่เจมส์อะครับ
อันนี้ผมต้องพูดกับพี่ก่อนครับว่า คนเก่าที่ออกไปอ่ะมันมันก็มีโอกาสได้กลับมาแต่ก็ไม่ใช่จะได้กลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่ พี่พี่เข้าใจที่ผมพูดใช่ไหม
ครับครับ
คือผมก็ไม่เป็นคนตัดสินใจทุกอย่างทุกคนทุกคนในแก๊งเป็นคนตัดสินใจครับแล้วก็คำสั่งสูงสุดของผมก็คือเฮียเฉินแหละ
อ่าครับแต่
แต่ที่เฮียเฉินพูดกับพี่ก็คือพี่เจมส์ถ้าสมมติถ้าสมมติถ้าพี่เกรงใจอ่ะแล้วถ้าพี่เจมส์ออกแล้วพี่จะไม่เข้าใช่หรือเปล่าครับแล้วแต่พี่นะ
ก็ อืมก็น่าจะให้สิทธิ์ของพี่โชว์กลับคืนก่อนนะครับเอาแบบ อยากให้เห็นจริงๆว่าแบบพี่พี่เป็นคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วทำมาใหม่อยากลองทำใหม่ก่อนให้พิสูจน์ตัวก่อนกลัวแบบเขาเอาไปพูดว่าเออเนี่ยเข้าไปเพื่อแบบเอาไป จะพูดเอาดีเขาบอกว่าจะแบบจะพูดยังไงอ่ะเหมือนทำดีต่อหน้าแบบตอนเข้าดูไว้อย่างเงี้ย เห็นปะ
อ๋อผมเข้าใจครับพี่
อ่าอ่ามันมีแบบหลายรูปแบบอะครับ
คือ ครับผมเข้าใจก็เอาเอาเป็นว่าพี่อ่ะแค่ทำตัวของพี่ก็พอครับ จริงมันพี่ไม่ต้องมาสนว่าใครจะมองไงอ่ะพี่ถ้าพี่บอกว่าพี่ปรับแล้วใช่ไหม พี่ก็แค่ปรับแล้วครับแล้วสมมติถ้าไอ้ใครที่จะเห็นหรือพวกผมจะเห็นยังไงอ่ะพวกผมจะเป็นคนตัดสินใจเอง พี่เข้าใจที่ผมพูดปะ
อ่าพี่เข้าใจพี่เข้าใจ
อ่ะมันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวว่าใครจะมองพี่ยังไงหรือไงมันอยู่ที่พวกผมครับ คนอื่นๆมองไงไม่ไม่สนใจครับผมมองแค่ครอบครัวผมเดียว แต่ถ้าพี่เป็นคนใหม่ผมก็ผมก็ยินดีกับพี่ด้วยครับถึงถ้าพี่ไม่ได้เข้าอ่ะ
ครับ
มัน
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่พี่อยากจะบอก
มันดีกับพี่เองอ่ะ
เฮียเฮียว่าเฮียเฉินไงว่าแบบ อ่าเนี่ยเรามีเอามาให้เขาแล้วนะครับทำให้ดูแล้ว ทุกอย่างให้เขาแต่ว่าจะขอเขาอย่างหนึ่งก็คือ นะฮะเรา เรายัง เรายังทิ้งน้องไม่ได้อะครับ
อ๋ออันนี้ก็คืออันนี้คือประเด็นหลักถูกไหมครับ
ใช่ครับพี่อยากอยากทำอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
ได้ครับพี่ผมเข้าใจ
คือไม่ใช่แบบว่าแบบ ไม่ใช่ตอนเราเราจะแค่เปลี่ยนตัวแบบ เปลี่ยนตัวเองเพื่อจะเข้าดูไว้อย่างเงี้ยทำไมมึงไม่เปลี่ยนแต่แรกถ้ามึงเปลี่ยนมึงเปลี่ยนนานแล้วอย่างเงี้ย
อ่ามันก็มันก็มองได้มันก็มองได้ครับ
มันโดน ใช่ครับเนาะ
ได้ครับพี่ผมเข้าใจแต่เอาเป็นว่าอย่างที่ผมเคยพูดกับพี่แล้วกันว่า โอกาสอ่ะมันไม่ได้มีสำหรับทุกคนใช่ครับโอกาสไม่ได้มีทุกคนแต่ต้อง
อ่ามีครั้งเดียว ใช่ครับ
สำหรับพี่ถ้ามันมีเหตุผลที่มันฟังได้จริงอ่ะ มันก็คง
ครับ
มันก็คงไม่ได้แย่แล้วหรอกครับพี่
อ่าครับขอบคุณมากนะครับอันนี้แบบอยากแบบบอกตั้งแต่วันละวันก่อนแล้วอะ
เดี๋ยว ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวรอคุยเฉยๆอีกทีแล้วกันตอนเฉยๆมา
พี่
โอเคไหม
ครับขอบคุณนะครับ
ได้ครับพี่ผมเข้าใจพี่
โทนี่ขอบคุณครับ
ดีแล้วพี่ถ้าสมมติถ้าพี่เปลี่ยนตัวได้รักน้องอ่ะมันก็มันก็ดีสำหรับทุกคนนะพี่ มันไม่ได้ดีสำหรับทุกคนหรอกมันดีสำหรับพี่ในอนาคต
ครับพี่ไม่อยากแบบ บินไปคนเดียวแล้วแบบน้องมันก็มันบางทีบางบางคนมันก็ไม่ได้ไปไปเข้าแก๊งนะบางคนออกมานาไวลิกแก๊งก็แบบสองคนอ่ะ มีพวกเอ็มไนมีพวกไม้มันก็ออกออกแบบ มันไม่มีไม่มีแก๊งอยู่อ่ะมันไม่อยาก ตั้งแต่พี่ไม่ได้เล่นมาเล่นนี่ก็
อ่าก็คือมันก็อยากอยู่กับพี่แหละใช่ไหมตรง
ใช่ครับ มันก็มีคนแบบรอไว้ที่กลับมาสองคนเองครับ แต่ตอนนี้มีสิบเอ็ดคน
ๆครับพี่
มีมีมีคนรู้จักกันประมาณหกเจ็ดคนแล้วก็รับเจอในเมืองด้วยครับ รวมเป็นสิบสองคน
โอเคครับพี่ก็ ผมพูดอย่างนี้แล้วกันก็เอาตามที่พี่อยากทำแล้วกันเพราะตรงไหนที่พี่สบายใจอ่ะมันก็มันก็ดีสำหรับพี่อยู่แล้วแหละ เพราะ
ครับ
ครับที่มันอยู่ยากครับใจมันอยู่ยากเอ้ยครับที่มันอะไรสักอย่างอะพี่มันพูดยากอะ
<laughs> ครับที่มันอยู่ไอ้ครับอะไรวะ
เออ อะไรสักอย่างอะพี่เข้าใจแล้วกัน
พี่ก็งงเหมือนกัน ครับขอบคุณอยากอยากขอบคุณพี่บิลลี่กับพี่เปรมด้วยที่แบบให้โอกาสไง แบบอีกครั้งหนึ่งอ่ะเพื่อแบบอยากขอบคุณเขาอีกครั้ง แต่เราพิสูจน์ได้แล้วแล้วเราจะเอาไปให้เขา
ครับ ได้พี่สู้ๆครับดีแล้วสำหรับพี่เองสู้ๆครับ
แบบนี้เหรอ ครับ
ครับพี่ชายยังไงก็คุยกันได้
ครับโทนี่ขอบคุณนะครับ
ครับพี่ได้ครับได้พี่ชาย
เจอกันครับ
ครับ สู้ๆครับพี่
ครับ
เอามาเถอะ ฮัลโหลน้องเป็นไงบ้าง
แล้วเมื่อวานบอกให้ปลาให้หมด
ไม่โดนหมดหลุมแล้วหมดหลุมแล้ว
เฮ้ยไอ้โทนี่มึงไปไหน
เออโอเคครับได้ครับโอเคพี่อยู่แลนด์น้ำเงินพี่พี่เอ็นทีอาร์มันกำลังเคลียร์เรื่องอยู่
มึงไปไหน ไอ้พลมึงไปไหน
เอเรียเคลียร์เรื่อง
เออเคลียร์อะไรสักอย่างกากินังมั้งคุยอยู่
โอเคโอเคโอเค
อดีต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 
เอออดีตอดีตกากินังเออแค่นี้
เออไปไหน
รายงานด้วยรายงานข่าวด้วย
เออเออเดี๋ยวบอก ไม่ไปไหนครับพี่ต่วนเมื่อกี้คุยเรื่องงานเฉยๆเพื่อนชื่อดอน
เอ้ยนี่ก่อนนี่ก่อนโทนี่
ครับ
วันวันนี้มึงทำงานปะ
วันนี้
มึงติดกล้องอยู่ปะ
ติดอยู่บอส
ลงลงกี่โมง
น่าจะลงสักสามทุ่มคิดอยู่ว่าอาจ
เฮ้ยสามทุ่มใช่ไหม
ครับ
เอางี้แล้วกัน มันมี television ช่องหนึ่งน่าจะมันโคตร
เดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วงเวลาประมาณสามทุ่ม
เดี๋ยวเราคุยกัน โอเคไหมบอสส่งมา
มึงเสร็จแล้วมึงทักพี่มาแล้วเรามานั่งแล้วเรามานั่งกันเพราะเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งพี่จะหยุดแล้วพี่ไปเตรียมตัวซื้อป๊อปคอร์นก่อน
ได้ได้ได้ครับบอส
โอเคเฮ้ยอย่าลืมซื้อป๊อปคอร์นนะ
ให้ของมันเลยเหรอ
มันแน่
เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าจะไปบางแสนบอส
ไปทำอะไรอ่ะ
นี่ไปพ่อผมนี่พ่อใหญ่ผมนี่พ่อใหญ่ผมจะพาแฟนเขาไปคลายเครียดเลย อู่แฟนเขาเสียพี่สาวอะ
อ๋อไอไอไอ ไอบักบักหน้านะ
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อมีใครไปบ้างเนี่ย
น่าจะมีแค่ผมเขาแล้วก็พี่จิ๋วแล้วก็พี่สาวมาไป
อ๋อให้กูตามไปไหม
เอ้ยไปไหมบอสไปไหมล่ะ
ว่างนะ
ไปบ้าไปนั่งเล่นชิวๆแล้วกลับ
ไปไปค้างป่ะ
ไม่ไม่ได้ค้างนะ
ค้างเหอะขอร้อง
ไม่บอส
ร่างกายต้องการการชาร์จแบต
บอสก็มานอนเจอด้วยกันแล้วไปด้วยกันดิ
โอ้ยมึงจะไปกี่โมง
สามสี่ทุ่มไง
สามสี่ทุ่มไปเสร็จปุ๊บก็กลับอะนะ
ก็ไปนั่งตีสามตีสี่ก็กลับไง
โอ้ย โอ้ยชิวเหลือเกิน
เดี๋ยวโทรเดี๋ยวเดี๋ยวให้คนนั้นโทรคุยดีกว่าเดี๋ยวให้คนนั้นโทรหาพี่
เดี๋ยวไว้ว่ากันเดี๋ยวไว้ว่ากันแต่คืนนี้ขอดู
ได้ได้ได้
television ก่อนเดี๋ยวกูสั่งป๊อปคอร์นก่อน
ได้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 